ทางตัวแอปก็จะพยายาม sync บัญชีนะครับอ่าก็จะเห็นว่ายังเข้าไม่ได้ง่าย ๆนะครับ เพราะว่าจะต้องได้รับรหัสผ่านยืนยันจากซิมนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับมันส่งมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับเขาก็จะไม่สามารถเข้าใช้งานบัญชี TikTok ของเราได้แบบง่าย ๆ ครับ เป็นหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับที่เทียบเคียงมากับแอปพลิเคชัน Facebook เลยนะครับสำหรับความนิยมนั่นก็คือแอปพลิเคชัน TikTok นั่นเองนะครับและจุดเด่นสำคัญของแอปพลิเคชัน TikTok นะครับนั่นก็คือสมัครเข้าใช้งานง่ายมากๆครับมันรองรับแทบจะทุกแพลตฟอร์มเลยครับไม่ว่าจะเป็น Gmail Facebook Line เบอร์โทรศัพท์นะครับสามารถล็อกอินเข้าได้หมดเลยครับด้วยความที่ล็อกอินง่ายแบบนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่เสี่ยงเหมือนกันที่เราจะถูกแฮ็กนะครับเวลามีใครแฮ็ก Line แฮ็ก Facebook ของเราก็สามารถเข้าบัญชี TikTok เราได้เลย เพราะว่าเรา sync กับมันอยู่ วันนี้นายตึงหนืดเลยจะมาแนะนำวิธีการยืนยันตัวตน สอง ชั้นในแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ ต่อให้คนที่เขาแฮ็กเรานะครับจะแฮ็กผ่านบัญชี Facebook บัญชี Line ที่ผูกกับบัญชี TikTok ไว้เนี่ยเขาก็จะเข้าใช้งานบัญชี TikTok เราไม่ได้ครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีเครื่องอื่นพยายามเข้าใช้งานบัญชี TikTok ของเราเนี่ยมันจะต้องได้รับรหัสผ่านยืนยันผ่านเบอร์มือถือที่เรายืนยันตัวตนไว้อีกหนึ่งชั้นนะครับถึงจะเข้าใช้งานได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยให้บัญชี TikTok ของเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่ายืนยันตัวตน สอง ชั้นในแอปพลิเคชัน TikTok ของเรากันเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มความปลอดภัยให้กับบัญชีในแอปพลิเคชัน TikTok ของเราให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันดับแรกให้เราเริ่มเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน TikTok ของเราเลยนะครับปึ๊บพอกดเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเจอหน้าหลักของแอปพลิเคชัน TikTok เลยครับเราก็จะเห็นว่าเริ่มมีคอนเทนต์ให้เราดูเลยนั่นเองนะครับต่อมานะครับเราจะต้องลงทะเบียนบัญชีหรือว่าล็อกอินเข้าใช้งานบัญชี TikTok กันนะครับซึ่งให้คุณผู้ชมสังเกตที่เมนูด้านล่างนะครับแล้วไปที่หัวข้อโปรไฟล์ตัวนี้ครับที่เป็นไอคอนรูปคนนะครับเข้าไปเลยปึ๊บหลังจากเข้ามาแล้วนะครับเราก็กดที่ปุ่มสมัครบัญชีได้เลยครับปึ๊บหลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะมาที่หน้าสมัครบัญชีนะครับอย่างที่นายตึงหนืดบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่าแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยผูกบัญชีได้ง่ายมากๆครับไม่ว่าจะเป็น Line Gmail Facebook นะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะครับในที่นี้ผมเองก็จะใช้บัญชี Facebook เหมือนกันครับเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับทางระบบก็จะทำการ sync ให้เราอัตโนมัติเลยครับหลังจากที่บัญชี Facebook ของผมนะครับ sync กับบัญชีแอป TikTok เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเด้งกลับมาที่หน้าแรกครับให้เรากลับไปดูที่หน้าโปรไฟล์ครับปึ๊บเรียบร้อยครับก็จะเห็นว่าผมได้ล็อกอินเข้าใช้แอปพลิเคชัน TikTok ด้วยบัญชี Facebook เสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็จะได้บัญชีเดิมที่เราเคยลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันสะดวกง่าย มากๆใช่ไหมครับและสิ่งที่น่ากลัวก็คือสมมุติว่ามีคนอื่นแอบเข้าใช้งานบัญชี Facebook ของผมเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับที่เขาจะเข้าใช้งานบัญชี TikTok ของผมได้เหมือนกันเพราะว่ามันผูกกันไว้นั่นเองนะครับเราถึงต้องใช้ระบบยืนยันตัวตนสองชั้นนะครับเพื่อทำให้บัญชี TikTok ของเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับโดยเริ่มจากการมาที่หน้าโปรไฟล์แบบนี้นะครับจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมสังเกตที่มุมขวาบนนะครับจะมีสามขีดอยู่นะครับตรงนี้นะครับให้เราเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากคลิกเข้ามาที่สามขีดแล้วนะครับในนี้เนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะครับและเมนูที่เราจะเข้าใช้งานกันก็คือเมนูที่สามตัวนี้ครับความปลอดภัยนั่นเองนะครับเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาที่หัวข้อความปลอดภัยแล้วนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันมีเมนูการตรวจสอบยืนยันสองระดับนั่นเองนะครับตรงนี้เราจะเข้าไปตั้งค่ากันเลยครับคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในเมนูการตรวจสอบยืนยันสองระดับนะครับทางระบบเขาจะแจ้งเราว่าให้เราเลือกอย่างน้อยสองวิธีนะครับซึ่งในที่นี้ก็จะมียืนยันผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับอันที่สองก็จะเป็นการยืนยันผ่านอีเมลและอันสุดท้ายนะครับจะเป็นการตั้งรหัสผ่านนั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้นายตึงหนือจะแนะนำเป็น เอส เอ็ม เอส กับยืนยันรหัสผ่านนั่นเองนะครับเพราะว่า เอส เอ็ม เอส เนี่ยมันจะผูกกับเบอร์มือถือของเราอยู่แล้วใช่ไหมครับและเบอร์มือถือสมัยนี้เนี่ยก็จะใช้ได้ทีละซิมนั่นเองนะครับและเวลาไปทำซิมใหม่เนี่ยก็จะต้องใช้หลักฐานส่วนตัวของเราเช่นบัตรประชาชนในการลงทะเบียนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะไปทำซิมซ้ำกับเราเนี่ยเป็นไปได้ยากมากครับหลังจากที่เราติ๊กเลือกสองหัวข้อนี้เสร็จแล้วนะครับให้มากดที่ปุ่มเปิดด้านล่างนะครับปึ๊บต่อมานะครับก็จะมาที่หน้าเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เพื่อกู้คืนรหัสผ่านนั่นเองนะครับและเป็นหมายเลขเดียวกับที่เราไว้ส่ง เอส เอ็ม เอส ยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับตรงนี้เราก็ใส่เบอร์มือถือที่อยู่ในเครื่องของเราได้เลยครับหลังจากที่เราใส่เบอร์มือถือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณผู้ชมมากดที่ปุ่มส่งรหัสครับทางตัวแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยก็จะส่งรหัสมาทาง เอส เอ็ม เอส นะครับเพื่อให้เราเอามากรอกในการยืนยันว่าเบอร์นี้เนี่ยเป็นเบอร์ที่เราใช้อยู่ในตอนนี้นั่นเองนะครับเราก็กดส่งได้เลยครับปึ๊บจากนั้นนะครับรอสักครู่นะครับรอ เอส เอ็ม เอส ในการส่งรหัสยืนยันมาเรียบร้อยครับก็จะได้แล้วนะครับก็จะเป็นรหัสตัวนี้ เจ็ดหกสี่สองห้าสอง เราก็เอามากรอกนะครับเจ็ดหกสี่สองห้าสอง เรียบร้อยครับทางระบบก็จะทำการยืนยันรหัสผ่านนะครับในหัวข้อต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการสร้างรหัสผ่านนั่นเองนะครับโดยข้อกำหนดของเขานะครับก็คือเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ แปดถึงยี่สิบ ตัวนั่นเองนะครับแล้วก็แนะนำให้มีตัวเลขด้วยนะครับตรงนี้เราก็สามารถตั้งได้เลยครับก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมแนวทางการตั้งรหัสผ่านนะครับอย่างของผมเนี่ยก็จะเป็นนายตึงหนึ่งหนึ่งแล้วก็สัญลักษณ์พิเศษเนี่ยก็จะเป็นดอกจันสองตัวนั่นเองนะครับก็จะตรงตามข้อกำหนดที่ทางระบบบอกไว้นะครับและหลังจากที่เราตั้งรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณผู้ชมกดที่ปุ่มถัดไปเลยครับปึ๊บ ต่อมานะครับก็จะเป็นหัวข้อเพิ่มอีเมลเพื่อกู้รหัสผ่านของเรานั่นเองนะครับในกรณีที่ในอนาคตเราลืมรหัสผ่านเนี่ยอาจจะต้องใช้ Gmail ของเราในการกู้คืนนั่นเองนะครับตรงนี้เราก็กรอก Gmail ของเราเข้าไปได้เลยครับ และหลังจากที่เรากรอกบัญชี Gmail ของเราเสร็จแล้วนะครับให้คุณผู้ชมกดที่ปุ่มส่งรหัสครับทางตัวระบบเนี่ยจะส่งรหัสยืนยันไปที่ Gmail ของเรานะครับให้เรานำมากรอกยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับเอาละครับมากดที่ปุ่มส่งรหัสเลยครับปึ๊บ จากนั้นนะครับทางระบบจะส่งรหัสหกหลักไปที่ Gmail นะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะ โอเคเข้ามาแล้วครับก็คือรหัสสองเจ็ดสองห้าหกสี่นั่นเองนะครับเราก็เอามากรอกเลยครับ สองเจ็ดสองห้าหกสี่ เรียบร้อยครับทางตัวแอปเนี่ยก็จะกลับมาที่เมนูการตรวจสอบยืนยันสองระดับแล้วนะครับก็จะเห็นว่าระบบการตรวจสอบยืนยันสองระดับของผมเนี่ยเปิดใช้งานแล้วนะครับเอาละครับสุดท้ายเดี๋ยวนายตึงหนืดจะลองใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับที่ใช้บัญชี Facebook บัญชีเดียวกันเนี่ยลองแอบล็อกอินเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน TikTok นะครับดูว่ามันยังสามารถเข้าใช้งานได้ง่ายๆอยู่หรือเปล่านะครับหลังจากเข้ามาแล้วนะครับก็จะคล้ายๆกันเลยครับเราจะกดดำเนินการต่อด้วย Facebook เลยนะครับปึ๊บ ทางตัวแอปก็จะพยายามซิงค์บัญชีนะครับอ่าก็จะเห็นว่ายังเข้าไม่ได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าจะต้องได้รับรหัสผ่านยืนยันจากซิมนี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับมันส่งมาแล้วเพราะฉะนั้นนะครับเครื่องไหนก็ตามนะครับที่แอบเข้าใช้งานบัญชี Facebook ของนายตึงหนืดเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถเข้าใช้งานบัญชี TikTok ของเราได้แบบง่ายๆครับเพราะว่าเราได้ทำการตั้งค่าการตรวจสอบยืนยันสองระดับไว้กับบัญชี TikTok ของเรานั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นวิธีการยืนยันตัวตนสองชั้นในแอปพลิเคชัน TikTok นะครับทำให้บัญชี TikTok ของเราเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นถูกแฮ็กได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าในสมัยนี้นะครับแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยไม่ได้เป็นแอปพลิเคชันที่ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับใครหลายๆคนเนี่ยแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการหารายได้หรือว่าทำการตลาดนั่นเองการปกป้องบัญชีของเราไว้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับนายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย